สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่เรื่องราวของการเดินทาง เรื่องราวของรองเท้าที่หายไปข้างหนึ่ง และเรื่องราวของหัวใจที่ยังกล้าเดินต่อ แม้จะไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม นิทานเซนเรื่องนี้มีชื่อว่า รองเท้าข้างเดียวของนักเดินทาง บางทีคุณอาจพบรองเท้าข้างที่คุณเองเคยทำหายอยู่ในเรื่องเล่านี้ก็เป็นได้ เสียงลมเบาๆพัดลอดยอดไม้ กิ่งไผ่ไหวเอื่อย ดอกหญ้าสั่นระริก และฝุ่นดินเบาบางลอยขึ้นจากทางเท้าดินสีมน บนเส้นทางเล็กๆที่ทอดผ่านหุบเขา นักเดินทางหนุ่มคนหนึ่งกำลังก้าวไปอย่างตั้งใจ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านม่านหมอกบางๆ เขาสะพายย่ามเก่า บนแผ่นหลังคือแผนที่ที่ถูกพับจนขาดมุม และใต้ฝ่าเท้าคือรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งที่ผ่านการเดินทางมายาวนาน อีกไม่ไกล เขาพึมพำกับตนเองเบาๆ เขาไม่รู้ปลายทางจะพาไปไหนแน่ชัด รู้เพียงว่ามีบางอย่างรออยู่ที่อีกฝั่งของภูเขานี้ อาจเป็นคำตอบของชีวิต อาจเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าจะเติมเต็มบางช่องว่างในใจ เส้นทางชันขึ้นทีละน้อย ฝุ่นจับปลายกางเกง เสียงฝีเท้าและเสียงหายใจประสานกันเป็นจังหวะเงียบสงบ แต่แล้ว กึก เท้าขวาสะดุดหินก้อนหนึ่ง ตัวเขาเอนเสียหลัก รองเท้าข้างซ้ายหลุดออก ก่อนจะลอยละลิ้วผ่านริมทาง และตกลงไปในเหวลึกข้างเขา เสียงกระทบหินดังแว่วเคินจะเงียบหายไป เขาหยุดนิ่ง มือข้างหนึ่งยังยึดลำไม้ไผ่ที่ยื่นเข้ามา หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะรู้ว่ารองเท้านั้นกลับมาไม่ได้อีกแล้ว เขาทรุดตัวลงนั่ง มองลงไปในความลึกเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยเงา รองเท้าข้างเดียวที่เหลืออยู่ยังคงอยู่ในมือ ข้างที่หายไปเหมือนจะพาเอาความแน่ใจและความกล้าทั้งหมดหล่นลงไปด้วย เขาค่อยๆถอดรองเท้าอีกข้างวางข้างตัว ลูบมันเบาๆ มันอาจเป็นเพียงของธรรมดา แต่สำหรับคนที่เดินทางมาไกลอย่างเขา มันคือเพื่อนร่วมทาง คือความมั่นคงใต้เท้า คือความคุ้นเคยที่หล่อเลี้ยงใจ เขาหลับตาลง ปล่อยให้ลมหายใจผ่อนยาว เสียงใบไม้ไหวคล้ายเสียงปลอบโยน ในใจมีเพียงคำถาม ข้าจะเดินต่อได้อย่างไร เมื่อข้ามีเพียงรองเท้าข้างเดียว คำถามนั้นไม่มีใครตอบ แม้แต่ลมก็เงียบเกินไป เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนก็ไม่รู้ มีเพียงเวลาที่ค่อยๆเคลื่อนไหล เหมือนสายน้ำใต้เหวลึก และเงาแดดที่ค่อยๆเลื่อนผ่านใบไม้เขียว บางสิ่งหายไปในพริบตา แต่สิ่งที่ยังอยู่ คือทางข้างหน้า
แสงอาทิตย์คลี่ตัวจากม่านเมฆ ลำแสงทอดลงมาทาบยอดไม้ เงาใบไผ่พาดผ่านใบหน้าของเขา เหมือนมือบางเบาที่วางลงบนบ่าของผู้เหนื่อยล้า นักเดินทางยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ริมทางแคบๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เหงาราวกับมันเองก็เคยทำรองเท้าหล่นหายเช่นกัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ลมพัดมาเบาๆ แล้วพัดผ่านไป อีกครั้ง และอีกครั้ง เหมือนใครบางคนมาเยี่ยมเยียน แต่ไม่เคยเอ่ยคำทัก เสียงใบไม้ไหว กลายเป็นเสียงเดียวในโลก คล้ายจะถามเขาว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่า สิ่งใดสำคัญกว่ารองเท้า เขาเงยหน้าขึ้น มองใบไม้ที่ลอยร่วงจากต้น มันไม่ถามอะไร และไม่ตอบอะไร เพียงแค่ร่วง และร่วง อย่างไร้เหตุผล ชายหนุ่มหลับตา ลองฟังเสียงของสิ่งรอบตัวอีกครั้ง เสียงนกไกลๆ เสียงแมลงในพุ่มหญ้า เสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงหัวใจที่เต้น ช้าลง ภายในความเงียบนั้น มีคำถามหนึ่งค่อยๆลอยขึ้น ข้าสูญเสียรองเท้าไปข้างหนึ่ง หรือว่าข้าสูญเสียบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น เขาไม่แน่ใจ บางที สิ่งที่หล่นหายอาจไม่ใช่แค่รองเท้า แต่อาจเป็นความมั่นใจ ความแน่ใจในเส้นทาง หรือความเชื่อว่าเขาจะไปถึงในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ เขาเริ่มรู้สึกถึงความกลัวบางอย่างที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา กลัวว่าเขาจะไม่เหมือนเดิม กลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะ กลัวว่าจะเดินช้ากว่าที่ควร กลัวว่าทุกสิ่งที่เตรียมมาอาจไม่พอ แต่ท่ามกลางความกลัวเหล่านั้น ก็มีอีกเสียงหนึ่งแผ่วเบา แต่มั่นคง ดังก้องอยู่ข้างใน แล้วถ้าเดินต่อไปทั้งที่ไม่พร้อมล่ะ ถ้าเรายอมรับความไม่สมบูรณ์ จะเกิดอะไรขึ้น ลมยังคงพัด เย็นกว่าช่วงเช้า แต่ไม่หนาวเกินใจจะทน เขาหยิบรองเท้าข้างที่เหลือขึ้นมาอีกครั้ง พลิกดูมันอย่างตั้งใจ เหมือนมองมันเป็นครั้งแรก มันเก่า แต่ก็พาเขามาไกลขนาดนี้ เขาไม่ตอบคำถามในใจ แต่เขายืนขึ้น ฝุ่นที่เกาะตามกางเกงปลิวไปตามแรงลม เขาหันกลับไปมองเส้นทางที่เดินมา แล้วจึงก้มลงมองเส้นทางข้างหน้าอีกครั้ง ทางยังคงทอยาว เหมือนเดิม แต่เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในความเงียบ บางครั้งใจเราก็พูดชัดเจนที่สุด และในความสูญเสีย บางครั้ง ใจก็เติบโตโดยไม่รู้ตัว สายฟ้าแล้ว แดดอ่อนส่องทะลุผ่านกลุ่มเมฆ เงาไม้พาดทับลงบนเส้นทางที่เริ่มลาดชันขึ้นแล้ว นักเดินทางหนุ่มก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง รองเท้าข้างหนึ่งอยู่ที่เท้าขวา อีกข้างเป็นเพียงฝ่าเท้าเปล่าที่แตะลงบนดินเย็นๆ เจ็บ แต่ไม่ถึงกับไปต่อไม่ได้ เขาคิดในใจ ทุกย่างก้าวช้าลง หินกรวดแทงฝ่าเท้า บางครั้งแหลม บางครั้งกลม บางครั้งแค่เย็นเฉียบ เขาไม่เดินเหมือนเดิม แต่เขาเดิน เสียงฝีเท้ากลายเป็นจังหวะใหม่ กึก ฟึบ กึก ฟึบ หนึ่งข้างหนักแน่น อีกข้างเบาและเปราะ เขาสังเกตว่าการเดินที่ช้าลงทำให้เขามองเห็นสิ่งรอบตัวชัดขึ้น ต้นหญ้าที่ลู่ลมอย่างอ่อนโยน แมลงตัวเล็กที่ไต่ข้ามใบไม้ เสียงน้ำจากลำธารเล็กข้างทางที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ก่อนหน้านี้เขามัวแต่มุ่งเดินไปให้เร็ว จนมองข้ามดีเทลเหล่านี้ไปหมด ตอนนี้ทุกก้าวที่เจ็บ พาเขากลับมามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากกว่าที่เคย เขาเริ่มวางเท้าลงอย่างระมัดระวัง เหมือนคนกำลังเคารพพื้นดิน และระหว่างทาง เขาเจอรองเท้าเก่าๆคู่หนึ่งวางทิ้งไว้ข้างโขกไม้ ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นร่องรอยของใครบางคนที่เคยผ่านเส้นทางนี้มาเช่นกัน เขานั่งลงข้างรองเท้าคู่นั้น มองมันเงียบๆ แล้วก็ยิ้มบางๆ ดูเหมือนจะมีใครบางคนเคยเดินด้วยรองเท้าข้างเดียวมาก่อนเหมือนกันนะ จากตรงนั้น เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเท่าไรอีกต่อไปแล้ว แม้ยังไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แต่การรู้ว่ามีผู้เดินมาก่อนแล้ว ก็เพียงพอให้ใจอุ่นขึ้นเล็กน้อย เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ฝ่าเท้าเปล่ารับรู้ถึงเนื้อดินที่เย็นชื้น และเขายอมให้มันเป็นแบบนั้นโดยไม่บ่นอะไรอีกต่อไป ชีวิตบางช่วง เราไม่ได้เดินอย่างมั่นคง แต่ทุกก้าวที่ไม่มั่นคงนั่นเองที่สอนให้เราตั้งใจยิ่งกว่าเดิม และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ก็พบว่าเขาเดินมาถึงจุดที่สูงกว่าตอนเช้าเสียแล้ว แม้จะช้ากว่าเดิม แม้จะเจ็บกว่าเดิม แต่เขาก็มาไกลกว่าที่ใจเคยคิดไว้ เขายิ้มเล็กน้อย และก้าวต่อไป ด้วยรองเท้าข้างเดียว และหัวใจที่หนักแน่นขึ้นอีกเล็กน้อย สายลมอ่อนๆพัดผ่านร่องไม้ กลิ่นควันจากเตาไฟ ลอยแตะจมูกเบาๆ พร้อมเสียงไก่ขันจากที่ไกล บอกว่าเขาได้เข้าใกล้หมู่บ้านเล็กๆริมภูเขาแล้ว หลังจากหลายวันแห่งการเดินด้วยเท้าเปล่าข้างหนึ่ง นักเดินทางหนุ่มก็เข้าสู่พื้นที่ที่อบอุ่นกว่า พื้นดินเริ่มเรียบขึ้น เสียงพูดคุยเบาๆ แว่วผ่านต้นไม้มาเป็นระยะ เขาก้าวผ่านรั้วไม้ไผ่ เดินเข้าสู่ลานดินกว้างหน้าบ้านหลังเล็กที่ดูเก่าแก่ เรือนชานเป็นไม้สีซีด มีเถาวัลย์เลื้อยพันเสา และหน้าบ้านมีชายชรานั่งอยู่บนม้านั่ง ถือชามไม้เล็กๆ ตักน้ำซุปร้อนๆช้าๆ พลางจ้องมองรองเท้าเพียงข้างเดียวที่วางอยู่ข้างตัว นักเดินทางหยุดเท้าลงเงียบๆ ชายชราหันมามอง ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนจะพูดโดยไม่ต้องถามอะไรเลยว่า ข้าเก็บมันได้ ข้างเดียว เมื่อหลายปีก่อน บนเส้นทางขึ้นเขานั่นแหละ นักเดินทางขมวดคิ้ว เขามองรองเท้าข้างนั้น ราวกับเขาเคยรู้จักมันมาก่อน เขาค่อยๆเดินเข้าไป นั่งลงข้างชายชรา แล้วลองวางรองเท้าข้างนั้น ข้างเท้าซ้ายของตนเอง พอดีเป๊ะ ไม่ใช่ข้างที่หายไป แต่ก็พอดีอย่างน่าแปลกใจ เขาหันไปมองชายชราด้วยแววตาสงสัย แต่สิ่งที่ได้คือเสียงหัวเราะเบาๆ พร้อมคำพูดที่ฟังดูเหมือนปริศนา บางที รองเท้าไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคู่เดิม แต่อาจเกิดมาเพื่อเจอคู่ที่เข้ากันตอนที่พร้อมจะพบกัน ชายชราหยิบรองเท้าข้างเดียวของตนเองขึ้น มันเก่าพอๆกัน และเขาเหลือข้างตรงข้ามกับนักเดินทางพอดี ทั้งสองสบตากัน แล้วก็หัวเราะในความบังเอิญนี้ เจ้าจะเดินกับข้าไหว ชายชราถามเรียบง่าย บางทางเดินคนเดียวมันก็เงียบเกินไป นักเดินทางพยักหน้า หยิบรองเท้าข้างซ้ายที่ไม่ใช่ของเดิมของเขา สวมมันลงไปอย่างเต็มใจ แม้มันไม่ใช่คู่ที่เขาเคยมี แต่มันกลับพอดีอย่างประหลาด ชีวิตบางช่วง เราอาจเจอบางสิ่งที่ไม่ตรงตามที่หวัง แต่กลับเข้ากับเรายิ่งกว่าสิ่งที่เคยคิดว่าใช่ และเมื่อทั้งสองลุกขึ้นยืน เท้าแต่ละข้างมีรองเท้าที่ไม่เหมือนกัน แต่มีก้าวเดินที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอ่อนโยน และพวกเขาเริ่มออกเดิน เขาพลันคิด การพบเจอไม่ได้มีไว้เพื่อแทนที่สิ่งที่หายไป แต่มีไว้เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หัวใจเราพร้อมจะเปิดรับ
เสียงไม้ลั่นกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า เสียงรองเท้าคู่ประหลาดที่ไม่เข้าชุดกัน กึก ฟึบ กึก ฟึบ ดังประสานกันเป็นจังหวะ ไม่เร่ง ไม่ช้า เหมือนจังหวะของใจที่สงบลงทีละน้อย นักเดินทางหนุ่มและชายชรา เดินเคียงกันไปบนทางดินแคบๆ ขนาบข้างด้วยทุ่งหญ้าเตี้ยและต้นไม้ใบกว้าง บางช่วงต่างคนต่างเงียบ บางช่วงชายชราเล่าเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับการตามหาต้นไผ่ที่ขึ้นเพียงละปีละต้นเดียว เกี่ยวกับคืนฝนตกที่เขาหลงทางในป่า และเกี่ยวกับใครบางคนที่เขาเคยเดินร่วมทางด้วย แต่ไม่ได้เดินมาจนสุดทาง นักเดินทางฟังไม่ได้พูดมาก แต่รู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่วเบา เหมือนแสงแดดอ่อนที่ส่องลอดหมอกยามเช้า เขาไม่เคยคิดว่าการมีใครเดินข้างๆ จะเปลี่ยนการเดินให้รู้สึกเบาขนาดนี้ แม้จะยังเจ็บเท้า แม้รองเท้าจะไม่ใช่ของตัวเอง แต่เขากลับรู้สึกมั่นคงกว่าตอนเดินคนเดียว พวกเขาแบ่งขนมปังแห้งกันครึ่งหนึ่ง ต้มชาจากใบไม้ริมทาง และนั่งกินมื้อเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยไม่มีโต๊ะ ไม่มีจาน แต่เต็มไปด้วยรสชาติที่เขาไม่เคยพบมาก่อน รสของการแบ่งปัน รสของความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดมาก และรสของความสงบ ที่ไม่ต้องพยายามไขว่คว้า เมื่อตะวันคล้อยต่ำ ชายชรากล่าวอย่างเรียบง่ายว่า บางทางเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะไปถึงไหน แต่แค่รู้ว่าเราเดินอยู่ ไม่ล้มและไม่เดียวดายก็พอ นักเดินทางไม่ได้ตอบ เขาเพียงพยักหน้า แล้วหันมองรองเท้าข้างที่เคยเป็นของชายชรา ที่บัดนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของก้าวเดินของเขาไปแล้ว เพื่อนร่วมทางบางคนไม่ได้มาเพื่อเดินจนสุดทาง แต่อาจมาเพื่อให้เรารู้จักหัวใจตัวเองระหว่างทาง ในตอนนั้นเอง เขารู้สึกว่า แม้โลกยังคงหมุน แม้เส้นทางยังอีกยาว แม้เท้ายังเจ็บ แต่ใจของเขากำลังเดินได้เป็นครั้งแรกจริงๆ ท้องฟ้าในยามบ่ายขยายกว้าง ก้อนเมฆลอยผ่านช้าๆ ราวกับไม่ต้องรีบไปที่ไหน และเบื้องหน้าคือทางแคบๆที่ทอดหายเข้าไปในป่าทึบ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อในแผนที่ใด นักเดินทางหนุ่มหยุดมองทางนั้น ก่อนจะหันไปถามชายชรา แต่ชายชราเพียงแค่ยิ้ม แล้วเดินเข้าไปโดยไม่พูดสักคำ นักเดินทางลังเล นี่ไม่ใช่เส้นทางที่เขาวางแผนไว้ ไม่ใช่ทางที่ใครแนะนำ และแน่นอน ไม่ใช่ทางที่มีใครเดินมาก่อน แต่บางอย่างในใจเขาบอกว่า จงเดินเข้าไป เขาก้าวตามชายชรา ใต้ร่มไม้สูงที่แสงแดดลอดผ่านเป็นลาย ผืนทางปูด้วยใบไม้แห้งที่ส่งเสียงกรอบแกรบเมื่อเหยียบย่ำ มีกลิ่นดินชื้นๆ กลิ่นของต้นไม้ที่เพิ่งผ่านฝนมาเมื่อคืน กลิ่นของโลกที่ยังไม่ถูกรบกวน ไม่มีเสียงพูด มีแต่เสียงลมหายใจ เสียงของฝีเท้า และเสียงของความว่างที่ล้อมรอบ แต่ในความว่างนั้นเอง เขากลับได้ยินชัดกว่าครั้งใด เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ไม่ใช่เสียงกังวล ไม่ใช่เสียงเร่งร้อน แต่เป็นเสียงที่เงียบ และพร้อมจะฟัง ชายชราหยุดเดินใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หันมายิ้ม แล้วนั่งลงบนหินเรียบ เขาพยักหน้าเชิญให้นักเดินทางนั่งข้างๆ ไม่มีบทสนทนาใด แต่เขาแบ่งผลไม้จากย่ามของตนให้กิน และยื่นขวดไม้ไผ่ใส่น้ำเย็นให้ดื่ม สองคน นั่งเงียบ กลางป่าที่ไม่มีใคร บนทางที่ไม่มีชื่อ แต่ในความเงียบนั้น กลับรู้สึกเต็มจนเกินจะบรรยาย ชีวิตบางช่วง เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่ากำลังจะไปไหน แต่หากทุกย่างก้าวมีสติ มีการเห็น มีการรับรู้ แม้ทางจะว่างเปล่า ก็ยังเป็นทางที่สมบูรณ์ได้ เมื่อแสงเย็นคลี่ตัวลงจากขอบฟ้า นักเดินทางเงยหน้าขึ้น แล้วพบว่าเขาไม่กลัวทางที่ไม่มีใครเดินอีกต่อไปแล้ว บางทีการไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้า อาจเป็นของขวัญที่สุดในชีวิตก็ได้เป็นได้ แสงแดดยามเย็นอาบไหลไปทั่วเนินเขา เงาของทั้งสองทอดยาวไปบนพื้นทางดินสีทองอ่อน เหมือนเงาของผู้เดินทางที่ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องมีจุดหมาย ไม่ต้องไปให้ถึงอีกต่อไป หลังจากเดินทางร่วมกันผ่านหลายวัน ผ่านฝน ลม แดด ผ่านบทสนทนาเงียบๆ และเสียงหัวเราะที่ไม่ต้องมีเหตุผล นักเดินทางหนุ่มเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่ได้ต้องการไปถึงไหนแล้ว เพราะแต่ละก้าวคือการได้อยู่กับที่นี่อย่างแท้จริง เขาหยุดก้าว หันมองชายชราที่เดินอยู่ข้างๆ แต่วันนี้สีหน้าเขาดูเหนื่อยล้ากว่าทุกวัน ชายชราไม่พูดอะไร เพียงยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งข้างลำธารเล็กๆ ที่ไหลเอื่อยผ่านลานดิน นักเดินทางรีบนั่งลงข้างเขา หยิบขวดน้ำ หยิบผ้าชุบน้ำเย็น แต่ชายชรากลับยกมือขึ้นเบาๆ เป็นเชิงว่าไม่เป็นไร ถ้าเดินมาถึงที่ของข้าแล้ว เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ราวกับกล่าวลากับสายลมและโลก นักเดินทางนิ่ง รู้สึกเหมือนลมหายใจของเขาหยุดไปครู่หนึ่ง ชายชราเอื้อมมือไปปลดรองเท้าข้างที่เหลือของตน แล้ววางไว้ข้างรองเท้าของนักเดินทาง สองข้างที่ไม่ใช่คู่กัน แต่เดินร่วมกันมาไกล ผ่านทางที่ไม่มีใคร ผ่านความเงียบ ผ่านหัวใจที่เคยสูญเสีย จนได้พบกัน ชายชราหลับตาลง เงียบ สงบ นักเดินทางนั่งนิ่งข้างเขา ไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย ไม่ไขว่คว้าจะปลุกให้ตื่น เพราะในใจเขารู้ว่า การจากไปครั้งนี้ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการถึงพร้อมของอีกหนึ่งการเดินทาง เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ ปล่อยให้รองเท้าทั้งสองข้าง นอนนิ่งอยู่เคียงกันใต้ต้นไม้ จากนั้นเขาถอดรองเท้าข้างที่สวมอยู่ วางลงเคียงกัน โดยไม่พูดอะไร บางสิ่งมีไว้เพื่อเดินร่วมทางกันช่วงหนึ่ง เมื่อถึงเวลาก็วางมันลงอย่างอ่อนโยน เพื่อเราจะได้เดินด้วยเท้าเปล่าอีกครั้ง และรู้สึกถึงผืนดิน ใบไม้ และเสียงโลกอย่างแท้จริง นักเดินทางก้าวออกจากลานหญ้า เดินเท้าเปล่าไปบนดินเย็นๆ ไม่เจ็บอีกต่อไป ไม่ลังเลอีกแล้ว และไม่รู้สึกขาดอะไรอีก เขาเดินไปด้วยหัวใจที่เบา และสายตาที่มองเห็นมากกว่าที่เคย รองเท้าข้างหนึ่งเคยหายไป จนได้พบข้างที่ไม่ใช่ของมัน และเมื่อถึงเวลา ทั้งคู่ก็ถูกวางลงอย่างสงบ เหลือไว้เพียงความทรงจำของการเดินทางที่ไม่วันลบเลือน
เรื่องนี้คือบทเรียนของการยอมรับความไม่สมบูรณ์ การสูญเสียไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการมองเห็นสิ่งใหม่ บางสิ่งที่หายไป อาจพาเรามาพบสิ่งที่ เข้ากันกว่าที่เราคิด และการเดินทางที่แท้จริง คือการได้รู้จักหัวใจของตัวเองระหว่างทาง ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ